4D Box.
ไม่ยินเสียงพาพลัสเลยพาพลัสเป็นไหน
เอฟปี้มาเทนน่ะ
เออ
รู้สวัสดีเบ้
หอยจะขายได้62อันเลยนะ
เซฟปี
62 บาท
้
อันนี้ขายไม่ได้แล้วก็อันนี้อ๋อ
นี่ให้
อ๋อพอไม่ได้
แพนเค้กขายได้ตั้ง80 บาทเลย
พออะไรนะของกินตอนเช้าเขาไม่ได้กินเนี่ยก็คืออะไรนะเขาจะไม่ทำอาหารใหม่มาให้ เอ๊ะเดี๋ยวนี่อะไรเทศกาลเก็บไข่ใกล้มาถึงแล้ว
อืม
เก็บไข่แล้วเหรอโอ้คนบันเทิง
เอา
วันนี้ลงเหมือนไม่ค่อยดี
เขาไม่ทำให้ทุกวันหรือเปล่าเราให้ของเขาทุกวันนะ
เหรอ อ๋อ
อืม
ต้องให้อะไรให้ดอกไม้เหรอ
พรุ่งนี้ คุณกิฟต์สงสัยเขาต้องเลื่อนวันเปิดเซิร์ฟหรือไม่ก็เอ้ยหรือไม่ก็ต้องใช้เป็นวันนี้แล้วล่ะ วันปิดเซิร์ฟอะ
อืม
เพราะว่าอะไรนะพรุ่งนี้เทศกาล
เย้
โอเคนั้น
ปิดเลย
โอเคเดี๋ยวเรานี่กัน
เดี๋ยวก่อน
เออูเออูเอเกมนี้อูเอ
เอ้ยว้าจริงด้วยว่ะ
อูเอ อูเอ
เออ
อูเอรอแล้ว
อ๋อแสดงว่าถ้าจะเห็นเปลี่ยนหมวกคือต้อง
อีเด็กดอก
ไปอูเอหนักน้องไม่เงี้ยอูเอ อูเอ
อื ม
น่ารักดีนะ
เด็กดอก
อูเอเกมนี้อูเอ เฮ้ยโคตรน่ารักเลย
ตึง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 
ตกลงว่าคุณต้องตกลงว่าละรอบวันนี้เป็นวันนี้ใช่ไหมที่เราลองเปลี่ยนบ้าน
ใช่เดี๋ยวนะ
วันนี้ที่เราต้อง หยุดอัด
ไม่ได้หยุดอัดก็
โอเค
ไม่ใช่หยุด
อัดทั้งอย่างเงี้ยแหละแต่ปิดเซิร์ฟเฉย
พูดผิดปิดเซิร์ฟ
เดี๋ยวไปเฉยอัดทั้งอย่างนี้นี่คืออัดยังไง
เอาก็อัดทั้งอย่างนี้ก็คืออัดทั้งอย่างนี้
อ๋อ
ๆอืม
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะเปลี่ยนหัวม้ามาให้ใหม่เปลี่ยนใหม่
ทีนี้ถ้าเรากดปิดไอ้สีดำๆนี่มันจะปิดเซิร์ฟเลยปะ
ฮะ ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่กลายเป็นหลุดมากกว่าหรือเปล่า
สร้างบ้านพร้อมกันอะไรเงี้ย
ให้ทำไงอะปิดทามาชิ
น่าจะปีนฮามาชิแหละ
โอเคได้โอ้โหเต็มหน้าจอ
อูเอ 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 อูเอเกมนี้อูเอโซละ
อืม งั้นคุณครูเดินหาเราดิ
เกมนี้มาดิ
เห็นเราเหรอ
เห็นดิ
อยู่ไหน
ไหนคุณเดินดิไหนคุณเดินดิ
ได้เลย
เดินอยู่เนี่ยอยู่หน้าบ้านเนี่ย
อ้าวหาเอ้ยเกมนี้วาร์ปนี่หว่าเกมนี้คนนี้ยืนนิ่งๆ
คุณเดินไปอยู่หน้าประตูบ้านดิ
เห็นผมปะ
ไม่เห็น
แสดงว่าหลุดแล้วหลุดแล้ว
น่าจะหลุดแล้ว
อโซล่า
เดี๋ยวเราเก็บเห็ดอยู่ในถ้ำ
เฮ้ยฉันต้องเข้าไปเก็บเห็ดด้วยดีกว่า
ก่อน อันนี้เก็บ
โอ้เห็ดมาเต็มเลย
เธอขยับดิ
เราขี่ม้าอยู่เนี่ย
อ๋อแสดงว่าไม่เจอแล้ว
เออถ้างั้นก็หลุดแล้ว
หลุดแล้วหลุดแล้วแต่ว่า
พวกคุณอย่าลืมเอาพวกของมีค่าเก็บต่อนะ
เก็บอะไรนะของมีค่าอะไรนะ
ไม่ได้เวลาปั๊มของนะ
ใช่
เอบุริแหว แหว
เอาวิธีอัพบ้านนะ อย่าลืมเอาไม้แดงไปล่ะ
อ้าวอัพบ้านนี่เราต้องอัพบ้านพร้อมกันใช่ไหมเนี่ย
ไม้แดงอยู่นะอยู่นี่โอเค ก็ต้องอัพสิ อันนี้
เอาไม้แดงกับอะไรไม้แดงกับอะไรอีกอะ
ไม้แดงแหละ อ๋อเอาเลมอนเก็บใส่ตัวไว้ให้ด้วยนะ
เลมอน
ไหนวะเลมอนอยู่ไหนวะ
มันอยู่ไหนอะ
ในกล่องสีเขียวกับกล่องสีน้ำตาลที่อยู่ตรงหม้อต้มอ่ะ
กล่องสีเขียวกล่องสีน้ำตาล
โอเคเก็บมาละ
เลมอนเหรอ
เอา lemon seed ด้วยนะเมล็ดเลมอน
ได้ละ
lemon seed อยู่ไหนวะไม่เห็นมีในกล่องสีน้ำตาลกล่องสีเขียว
อ้าว
ตรงหม้อต้มไงคุณครู
มันมีกล่องตั้ง3กล่องอะกล่องไหนอะ
ตรงหม้อต้มมันมีสองกล่องนะ
เก็บพวกนี้ไม่ได้ยังไม่โตไม่เต็มที่โอเค
อ๋อ lemon seed เหรอ กล่อง
ไปดูราคา
lemon seed อ๋อ lemon seed อ่ะเก็บมาแล้ว lemon seed กับอะไรนะบลูเบอร์รี่อ่ะ
เลมอนปกติ แล้วก็เอาเพชรใส่ตัวมาด้วยนะจ๊ะ
เพจ
เอาเพชรใส่ตัวมาด้วยเหรอ
อ้าว
อยู่ไหนเว้
เลมอนปกติ เพชรอยู่ไหนเพชรอยู่ไหนเพชรอยู่ไหนหาเพชรกัน
อยู่นี่เจอละ
เอ้ยทำไมเซบาสเตียนเดินเข้าเมืองไม่คุยกับเราสักคำ
เอ้า
เพชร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  เอาเก็บเข้ากล่องแล้วกันกล่องข้างในอ่ะจะได้มั้ง
ได้กล่องในบ้านนะ
เออเก็บกล่องในบ้าน เก็บกล่องในบ้านแล้วก็ เอาซีดใส่อันนี้อันนี้ นี่อันนี้ เดี๋ยวไปเก็บต่อกันแป๊บนึง หาของหาของหาของเย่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 โดโดโด
ไปเช็คราคานะไม่ใช่อะไรนะที่ทำอย่างนี้
โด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 เพชรโดเพชร
ก็ ใส่บ้าน
ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ
โหแพงกว่ากันเป็นร้อยเลยเว้ย
ใส่บ้านด้วย
ปั๊บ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 ปะดับปั๊บปาปั๊บปาปั๊บปั๊บปั๊บปา
อันนี้จะใส่ตัวด้วยสิ
ของเต็มหมดเลยว่ะโอเค
ต้นทุน80อันนี้แปดสอง16
ไปเอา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 ไป
อืม
โอเคไหม สาวเพลงทำไมมันแลดูหลอนๆนะ จะมีคนตาย
ร้อยไงปะ
แต่คดีฆาตกรรม
คดีฆาตกรรม
จะไม่
ตึงตึงตึง
รูบี้นี่มันชอบไหมอาบิเกลเนี่ยชอบรูบี้ไหม
ไม่นะ
แล้วอาบิเกลชอบอะไรพวกแร่หน้าแร่มันอะไร
ก็แค่ก็แร่ที่ชอบที่สุดก็คือแร่สีม่วงนั่นแหละ
แร่สีม่วง แร่สีม่วงเหรอหน้าตามันชื่อว่าอะไร
AME อ่ะ
เอ
AV อ่ะ
ในบ้านเรามีด้วยเหรอแร่เอ
ไม่อยู่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ME ผมไม่เจอ AME เจอแต่แร่อย่างอื่นแทน
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะโอ้พรุ่งนี้ฉันจะไปทุบบ้านให้นะจ๊ะแต่พรุ่งนี้วันเทศกาลขออู้หนึ่งวันนะ ได้ค่ะ
ตกลงว่าเราจะไปเอาบ้านใช่ไหมเนี่ย
อ่ะ ไปอัพบ้านเลยแล้วกัน
อืม
10 โมงแล้วเนี่ย
อัพบ้านเลยใช่ไหม
อืม
ไปถึงเวลาแล้วอัพบ้านอัพบ้านอัพบ้าน เดินไปอัพบ้านก่อนนะ เย้บ้านต้องเป็นของเราชั่วโมงนี้มา ขึ้นไปด้านบนกัน
ไม่เก็บไงวะ
ขึ้นไปด้านบนก่อนเผื่อจะเจออะไรดีๆ โอ้ดอกไม้เก็บดอกไม้มาด้วยดีกว่า เอาไว้ให้เด็กน้อยที่แสนน่ารัก
ไงครับโรบินอัพบ้านหน่อยครับ โอเค เรียบร้อย
เดี๋ยวผมกำลังเดินขึ้นไป
ไม่ล้มแบบมันปะ
เซบี้อยู่บ้านมาเนี่ย
โรบินรอก่อนนะโรบิน
เดี๋ยว ไอ้บิวอย่ามานอนทับคีย์บอร์ด
โรบินอยู่บ้านไหมขออัปเกรดบ้านหน่อยโอเคจัดไป
เซบี้หายไปไหนของเขาเว้ย
ขอบใจมากครับ
ฉันไม่เห็นเขามา
คุณแม่โรบินที่มาช่วยผม
ฉันไม่เห็นเขาเลยนะช่วงนี้ หายไปไหนก็ไม่รู้
โอเคคุณแม่โรบิน
ไม่เห็นใคร
เซบี้
เดี๋ยวไปอยู่บ้านเราไง
โอ้ย ไม่เอาเธอ เธอก็อยู่บ้าน เซบี้เธอก็อยู่บ้านเธอตลอดอะ
เออมันก็อาจจะตัวเดียวกันหรือเปล่าโอ้โหแต่เด็กตาคุณครูนี่สุดยอดมากเลยเสียงแบบสุดๆ
ใช่ใช่ใช่สุดยอดมาก
ถ้
ไปเลย
บอกแล้วว่าไม่ธรรมดา
าว่ามันกลายเป็นว่าเป็นตัวเดียวกันแล้วก็
ช่วงนี้มันเป็นแบบนี้แหละ
แล้วฉันจะได้เจอเซบี้อีกทีเมื่อไหร่เนี่ยเฮ้ย
แต่ตอนนี้เขาเดินเข้าเมืองไปนะน่าจะไปบ้านแซม ไปเล่นเกม
เออ
ไปเล่นเกมใช่ไหม
เฮ้ยกิ๊บเจอน้ำมันโอ้ไม่ใช่เหรออ๋ออันนี้ไม่ใช่นี่หว่า
Power ก๊าซครับ โอเค ปิด Access สักที
เดินเข้าไปยังไงวะเนี่ย
ตอนนี้เหลือตังค์อยู่ 4,500ทำอะไรดีเว้ย ไปดูดีกว่าว่าไอ้ รถเข็นมหัศจรรย์นั้นมาหรือยัง
เออดูดูดู ใช้อันนี้ นี่มันต้นเดียวกันป่าวะเนี่ย
ชอบอะไรวะเนี่ยชอบพิซซ่าชอบเพชรชอบแร่ อ๋อ
โอเค
เธอชอบอย่างนี้ฉันก็สบายใจ ไม่มีใครชอบรูบี้
น่าจะนั่นอยู่นะ เออมาวันพฤมาวันศุกร์เฮ้ย ขายอะไรบ้างเนี่ยขาย ทิวลิป
อ๋อรู้แล้วว่าคนชอบรูบี้คนไหน
ทิวลิปไม่มีใน quest
มา
lobster
รูบี้ฉันมีรูบี้จะให้เธอด้วย
เนาะ เดี๋ยวนะไอ้นี่มีไอ้นี่ไม่เคยเห็นฮะดอกไม้อะไรเนี่ย
แน่รูบี้ที่ฉันจะให้เธอสาวน้อย
แครอท
ฝาแฝดที่แสนน่ารักและอบอุ่น
เก็บได้ยังวะ
เดี๋ยวนะ cara seed นี่คืออะไรอ่ะ มันอ่านแครอทหรือเปล่าหรือว่ามันอ่านคาราเนี่ย
อ่านว่าแครอทก็ได้นะ
คาราเกะที่สั่งไว้ยังไม่มาอีกเลย
K R เอ้ย R A R E
เดี๋ยว เราวิ่งลงไปดูแป๊บหนึ่ง
แล้วก็ยังมี
เดี๋ยวเรารอ
มา
เอาแร่
ดอกไม้
ไปไหนวะเนี่ย
ยังมีดอกไม้ที่ชื่อ summer ด้วยดอกไม้ summer
เอ้ยมาแล้วพี่ออกมาแล้วพี่ออกมาแล้วเย้สวัสดีครับผมเอาของนี้ให้ครับโอ้โหรับเลยเว้ย ยอดมาก คุยกันเลยอย่างแรก
แล้ว
โอ้โห ดูซิว่าของเธอนี่เท่าไหร่ละ
แล้วมันมีการขายหลุมด้วยนะ
โอ้โหหัวใจของเธอ 3 ดวงละ
อะไรขายหลุมอะ
ขายหลุมเหมือนเป็นเครื่องประดับเอ้ยเหมือนเป็นที่ตกแต่งบ้าน
คุณหมอนี่ฮะต้องทำยังไงวะเนี่ยคุณหมอชอบอะไรบ้าง คุณหมอชอบ
มาเราหายไปไหนเรื่องวิ่งมาเองเนี่ย สะเทือนใจมาก
กาแฟ ได้เดี๋ยวผมซื้อกาแฟไปให้หมอ
ใช่หมอทอดกาแฟ
ร้านบาร์ตรงนี้มีขายกาแฟปะ
ทิวลิป มี มีนี่ปะ
ฮะ อะไรนะ
โอ้ ทิวลิปมีไอ้นี่ปะขายปะ
ทิวลิปมีขายแต่ว่ามันเป็นดอกสีแดงป่ะนะ มันเป็นตาม quest หรือเปล่า
อืเดี๋ยวนะ quest มีสีแดงปะ
เดี๋ยวนะทิวลิป
มันมี quest สีทิวลิปปะไม่มีไม่มีไม่มีไม่ต้อง
เออไม่มี
ดอกอื่นดอกอื่น
คุณหมอยังอยู่ร้านอยู่ไหมเนี่ยหมอครับหมอ
หมอไม่อยู่แล้ว
แล้วก็ไอ
ไม่อยู่แล้วด้วย
เมล็ดด้านล่างสุดอ่ะนั่นคืออะไรอ่ะ
ไม่ไม่
เฮ้ยหมอไม่อยู่ร้าน
ไม่ไม่ ไม่รู้แต่ไม่น่าดี
ไม่รู้ว่าในฉันก็มีตังค์ฉันซื้อได้แค่อันเดียว
เออหวานตอนนี้ตัง infinity อยู่นะจะเออ ไหนๆก็ไหนนะ ทันอยู่ไหมเนี่ยวิ่งไปซื้อเมล็ดผักกาดให้หน่อยดิ
เราเหรอ
ใครก็ได้คุณครูด้วย
มาเมล็ดผักกาดนะ
ตอนนี้ 2 โมง
ได้
C A อ่ะ C A
T A อ่ะหรืออะไร
C A U L อ่ะ
P A U L
CAUL
อ๋อเดี๋ยวเอากาแฟให้หมอก่อน ไม่ได้คุยกับหมอนานมาก
ตัง 1,700 จะซื้อได้กี่เมล็ด
อ่า G A U L
อ้าว
อืม
เดี๋ยวคุณพ่อแซด
ได้กี่เมล็ดอ่ะเอาหมดเลยป่ะหมดเงินเลยป่ะ
มันได้กี่อันอ่ะเอ้ยคุณเหลือกี่บาทอ่ะ
เนี่ยผมได้47อันนะ
คุณเหลือตั้งเท่าไหร่นะ
เหลือ1 บาท
โอเคโอเค
CAUL
โอเค
อ๋อกับดอกกระหล่ำนะ
สถานะของ คุณหมอเริ่มน่าจะดีขึ้นอีกไม่นานคิดว่า จะเก็บกาแฟให้คุณหมอเองฮะตอนนี้เอาลูบี้ไปคืนเขาก่อน
ซื้อมา10แล้วกันฉันอยากเหลือที่ไว้ซื้อของตัวเองบ้าง
10เมล็ดเลยนะ10เมล็ดเลยนะ
เออ
นายรู้ไหมว่าฉันซื้อทีละ100
โอ้ยตังค์หมดแล้ว เออ
เฮ้ยเจอเซบาสเตียนว่ะ
ซื้อได้อีกเม็ดหนึ่งเป็น 11เออ
เซบาสเตียนยืนอยู่หน้าบ้านคืออะไร เซบาสเตียนชอบอะไรนะ หากัน ซาชิมิรอแป๊บนึงนะเซบาสเตียนรอก่อนนะรอก่อน ฉันกำลังวิ่งเข้าบ้านอ่ะเจอเกมมี่คนเดิมยืนอยู่ที่เดิม
อืม
เซบาสเตียนรอก่อนนะเซบาสเตียน อย่าเพิ่งไปนะ
ซึ่งดอกกระหล่ำก็มีที่เป็นเมล็ด
ซาชิมิให้นายแล้ว
แข่งไม่ได้เว้ย
เซบาสเตียน นี่ไงเจอแล้วเซบาสเตียนอ่ะโอเคให้ของแล้วนะ ดูที่ค่าสถานะนายเป็นไงบ้าง เซบาสเตียนอยู่ไหนเซบาสเตียนโอเค เดี๋ยวว่าก็ยังโอเคอยู่ไปแล้ว
โอเค
เอานะเอาเมล็ด
พร้อมยังเก็บของไว้ดีๆนะ
ไปเก็บเลย
เก็บของดีๆแล้วนอน
เดี๋ยวเก็บของก่อน
เฮ้ๆในพรุ่งนี้มีเทศกาลนะ
ดูแล้ว
ของเก็บของเก็บเมล็ด
งั้นเดี๋ยวเรานอนแล้ว ลาก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์อ๋อ
เร็ว
นอนเลยดีไหมวะ เช็คก่อน น่านอนได้เลยเลยมั้ง ขึ้นเตียงใหม่ เอเวอร์ตีขึ้นเตียงมาแล้วเอเอเลยเอเอ
เอ๊ะเลย
5 โมงโอเค
โอเคมาเดี๋ยวเอาโป๊กไปทุบก่อนทันป่ะวะเนี่ย ไม่น่าจะทั นอนแล้วเหรอโซล่านอนแล้วเหรอ
ยังฉันเอาของเก็บใส่คลังก่อน
อ๋อ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาอะไรเพิ่มอีกไหม ดูทรงแล้วท่าทางมีของที่อยากจะให้อยู่ อ๋ออันนี้นี่เอง อยู่ทั้งหมด7อันพอดีเลย ยอดมาก แร่นี้นี่น่าจะอาบิเกลชอบที่สุดเลยมั้งเนี่ย อาบิเกลฉันมีของจะมาให้อีกแล้ว อาบิเกล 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 อาบิเกล
นี่ก็เหลือแค่ โดของที่สามารถโดได้
อาบิเกลอยู่ไหนวะเนี่ย อาบิเกลไม่อยู่บ้านเนี่ยชิบหาย
อะไรที่ควรเอา
อาบิเกลหายไปไหนวะ
อันนี้อาหารเพิ่มตกปลาเราควรเอา
อาบิเกลยืนอยู่หน้าบ่อหรือเปล่า ดี อาบิเกล เธออยู่นี่แน่นอนอ้าวหายไม่เจอ อาบิเกลหายไปไหนวะ เดี๋ยวดูร้านลุงดิร้านลุงลุงจะเปิดป่ะ อ๋อลุงล็อกแล้ว เอาล็อก อาบิเกลหาย
อะไรตรงนี้ผักอันนี้
ไปไหนของเขาวะเนี่ยอาบิเกล
แร่นี้แล้วก็แร่ไหน
สวัสดีครับ พี่ออส โอ้ชอบอะไรเนี่ยชอบกุ้งล็อบสเตอร์ ชอบโอ้โหคุกกี้บาร์
อืม
อ๋อเอมเบอร์ก็ชอบอะฮะอ่ะผมให้เลยแล้วกัน
นี้ใช้ทำอาหารได้
เจ้าเด็กน้อยที่แสนน่ารักคนนี้นี่รู้สึกว่า น้อยเด็กน้อย ชอบเค้กชอบองุ่นอ๋อชอบแก๊ป ชอบดอกไม้แล้วก็ชอบไอ้นี่ อ้าวดอกไม้ชอบเหมือนกันนะเด็กน้อยอะ เจ้าเด็กน้อย โอเค รู้ว่าเธอชอบ แล้วก็ เด็กน้อยคนนี้ชอบแคนตาลูปแล้วก็พิซซ่าเนี่ย โอ้ ชอบหอยด้วย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ฉันจะเอาแบบว่าพิซซ่ามาให้เธอ เอาลืมไปว่าเหลือตังค์1 บาท โอเคไปเดี๋ยวผมเอาของไปเก็บแป๊บ สวัสดีครับป้าแพม
นี่น่าจะเนื้อที่เต็มไม่มีอะไร ไป วัตถุดิบที่ทำอาหารได้ใส่ใน
โอเคเอาของมาเก็บ
ก็อะไรทำอาหารดี ฝรั่งนี่มีเมนูทำอาหารด้วย
ปั๊บ ปั๊บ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 
อะไรได้เอา
ปั๊บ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  ปั๊บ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  ของหมดอีก ปั๊บ ปั๊บ โอเคไหนดูดิว่ามีอะไรอีกที่เราต้องไปหา โอเคหมดแล้วกล่องนี้ กล่องนี้ แคนตาลูปมี coconut อยู่นี่หว่า coconut ก็เอาไปให้เด็กคนนั้นได้ น่าจะเก็บ coconut ไว้เหลือไว้บ้าง เมลอนผลเมลอนเอาไปให้หมดเลยพวกผัก แล้วก็เอา coconut ไปเพิ่ม coconut
กว่าจะปิดไล่นี่เอ้ยคือกว่าจะปิด แคสนี่คือนานมาก เพราะว่าต้องเลือกของที่จะเอาไปฟาร์ม <laughs> เอาไปปั๊ม
Coconut นี่ผมว่าจะเก็บเอาไว้ให้เด็กไงเด็กมันชอบ เด็กมันชอบ coconut
ทำกล่องในบ้านก็ได้นะจะได้มีที่วางเยอะๆเพิ่มขึ้น
นี่ไงผมก็ทำกล่องในบ้านเนี่ยแหละ แล้วก็รู้สึกว่าเด็กผู้หญิงสองคนจะชอบพิซซ่ากับคุกกี้เหมือนกัน โอ้เยี่ยม อย่างน้อยก็ขอค่าสัมพันธ์ของอีเด็กแปลกหน้าผู้หญิงคนนี้ให้มันขึ้นหน่อยก็ดี ผมรู้สึกสะเทือนใจมากที่เดินไปแล้วเขาบอกว่าหนูไม่คุยกับคนแปลกหน้า โอเค
6 โมงยังไม่ได้หยุด เออ เอาอะไรเพิ่มดีเอาอะไรปั๊มดีโคโคนัทแล้วกันนะ
พิซซ่า ต้องมีชีสอีก มีอะไรอีกนะที่ต้องเอา รู้สึกว่า ในตะกร้านี้จะหมดแล้ว ตอนนี้ก็หมดแล้ว
อ๋อก็ว่าอยู่ทำไมใส่น้ำผึ้งซ้อนกันไม่ได้ชื่อมันคนละชื่อนี่หว่า
นี่ก็ไม่มีอะไร อ๋อ อาหารนี่ว่ะอาหารเพิ่มค่าพลังเอาดิ ก็อันนี้เอา แล้วก็ เอา อันนี้เอา
อะไรขาดแคลนอีกไม้ก็ไม่ค่อยจะขาดแคลนแล้วนะ
เอา กระป๋องโจจ้าเอา
แต่เอาไปหน่อยแล้วกัน
ระเบิดเอา โอเค กล่องจะเต็มแล้วแต่ไม่เป็นไรพอได้อยู่ เอาอาหารไว้กินไว้ใช้ในยามจำเป็น
ทองกับเงินมีเยอะ copper ไม่ค่อยได้ใช้
ก็เก็บไว้
ที่เนี่ยดูเป็นของหายากเอาไปด้วย
เอ๊ะเดี๋ยวนะ มีอะไรอีกนะ
ความมืดกับแสงสว่าง
เอ๊ะ พวกน้ำผึ้งไม่ค่อยได้ใช้เลยเราทำไม่เป็นแฮะ มันเอาไว้ก่อน หมานี่ก็นอนกิ้งเกือกจังเลยนะเจ้าหมาน้อยอ่ะ ลืมเอารดน้ำให้นี่หว่า
เหลือใส่ที่เดียวเอาอะไรดี องุ่นแล้วกันนะ เยอะดี
อันนี้นี่ฉัน รดน้ำให้นายแล้วนะเจ้าหมา กินแล้วก็อย่ากระเด้าพื้นบ่อย กินนี่ก็ยังไม่เสร็จใช่ไหมเนี่ย แล้วก็เอา
เดี๋ยวเก็บได้ตลอดทั้งฤดูนี้อยู่แหละ
นี่เอานี่เอานี่เอา ดอกไม้เอาเพราะว่าต้องใช้
โอเคเรียบร้อยนอนได้สักทีโอ้ยเยอะเหลือเกิน
สู้สู้สู้
มาผมเองก็เริ่มจะนอนละ
เอ้
ตอนนี้ก็เก็บของเรียบร้อยครบหมดไม่ได้มีปัญหาอะไร
ย แอปนี่เข้าเมืองแน่เลย <laughs> ไปเวลาราตรีสวัสดิ์ราตรีสวัสดิ์
โอเค ฝันดีนะทุกคน
<laughs>